อายุได้78
78
สาธุหลวงปู่ไปเข้าฝันผู้ขาในเด้อผู้ขาอยู่พุ่นล่ะอยู่วัด
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลครับตอนนี้เราคุณยาย มาขอโชคขอลาภกับปู่องค์ดำนะครับเด้อ นี่แหละมองขอเลขเด็ดแหละ เอ้ยเดี๋ยวมาจากไหนอะไรยังไงเนาะเนี่ย
ไหนเราบอกทุกคนได้ทุกคนบ่ค่อยมาเถอะพอ
นี่ไฟนี่ไฟยาย
นั่น หมดเดี๋ยวนี้ไฟเดี๋ยวนี้ หมดไฟแล้วบ่
นี่เด้จุดถูกหันแม่ในหันแม่
เมื่อ <laughs> หัวเราะ
บ่หูจักเด้
จุด
เอาก็มาเนาะบ่จักบ่
ก็คอยบ่หูจัก
แนวถูก
ไปมองเห็นไหมเมื่อกี้นี่ไปนั่งเมื่อกี้นี่มองเห็นคาถาเมื่อกี้นี่ มองเห็นคาถาเมื่อกี้นี่ นะเดี๋ยวให้ลูกสาววันนี้มาด้วยนี่
แม่นค่ะ
เออจะลูก
จุด
เดี๋ยวให้ลูกสาวพาทำเด้อ ขอเอาคักๆ
จะลูก
นี่ลาบักเลงมาหมดก่อนมาจุดปีนป่องนี่แหละมันได้196
นั่น นั่น
เขาเลยไปซื้อล็อตเตอรี่เขาถือเลขท้าย3ตัว
ขอเอาคักๆขอเอาให้ได้นะ
ไปขอจังพัดไปขอเนี่ยตูจักเนาะ
ข้าวเหนียว
โอ้ไปใต้ใส่ละบัดนี้
บนเอาข้าวเหนียวใบมะม่วงใส่ใบตองห่อใบตองมางามๆเด้อยายเด้อ
ขอแล้วก็ท่องนั่นจุดแล้วก็มาท่องแล้วก็มาปักหนีแม่แม่
มุข่อยเฮาตามาพอบ่จัก
อันยอดตู้นี่สิ
หยอดได้นี่ละ
หยอดตู้นั่นแหละยายหยอดเอา ไหนดูเลขดูมันมีเลขหางเลข8บนนั่นไปดูดู มา
จักข่อยก็บ่ได้เบิ่งว่าหั่น
นั่นนั่นนั่น
ยังล่ะ
นั่น8
ไป
เปลี่ยนยังล่ะ
แยกยังเหรอ
ไปบอกแล้ว
ไอ้ตู้ไว้
รู้แล้วเนาะ
จุดย่ายแล้วก็ไปได้ไป
ไปยัง
<laughs> มองดูใหญ่เลย81 81
นี่
81
ข่อยบ่เบิ่งซะว่าหั่น
ไปกราบพระไอ้กราบก่อนแหมหนู
เออมีโชคมีชัย
รุ่นนี้จักจะถูก
เอาเขาจะยอดนี้ตัว
รุ่นนี้ถ้าถูกเราไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรเนาะวันนี้ทำบุญบ่ ให้เอาให้หลานให้หลาน เอานี่ท่องตามนี่ นี่ท่องตามท่องตาม
โจพอได้จบซ้ำ
เอาตัวเอานี่ <laughs> ลัดคิวอีกแล้ว ลัดคิวเอา
ไปท่องก็กันเตี่ย
เอา
ตั้งนะโม
เฮ้ยว่ายเป็นอยู่นี่เอา
ตั้งนะโมจบ
เอา
นั่นล่ะขอเอาแนวใดนั่นก็ขอเพิ่นเอา
ยอด ยา ตั้ง อา
บนเอาคัก
ขอเอา
บอกชื่อจริงนามสกุลจริงเด้อ
องค์ดำ แหลมสีจัน
เฮ้ยคุณยายอายุเท่าไหร่แล้วนะนอนนี่
ลูกหลานโชคมันหวานเลยเด้อปู่เอ้ย ลูกโชคมันหวานให้ด้วยนะเด้อปู่เอ้ยลูกหลานก็มาอึดมาอยาก
ไปเข้าฝันพร้อมวันนี้เอา
เอา อันนี้สักวัน
เอาอีก <laughs> ลัดคิวอีก
ฮะ
เอา
โอ้ กินแล้วจะผู้บ่จักหยังเนาะ
ลัดคิวลัดคิว
ถูกวันนี้มาปักรัดถูกวันจังสันแล้วเอามาใส่อยู่ปัก เอาคนนี้เอา
เอาสาธุขออะไรยายขออะไรบอกดู
สาธุเด้อผู้ข้าจะมาขอโชคขอหมานนำ
ตายออกคลิปผมได้ยาย
ขอ
ปู่ ให้ลูกให้หลานที่โชคมีชัยเด้อ ลูกหลานบ่ทันมาจักเที่ยหัวก็สิมาเที่ยเดียวให้มีโชคมีชัยสิมีโชคมีชัยก็สิมาทำบุญนำเพิ่นลูก
เอาขอ
มาคุณยายเดินทางมาจากไหนนี่
หลาน มาจากกาฬ พุ่น คลองไส้
คลองชัย ติดฝั่ง มหาสารคามบ่
แม่นอยู่ฟังคนละฟังกับสารคาม
มา คนละฝั่ง
โอ้เอ้า อายุเท่าไหร่นี่ยายมานี่
อายุได้78
78เอ๊ะ
ว่ามันตรงกันสิ
ตรงเนาะ โอ้อายุ78ได้บ่นี่
แม่น
แล้วแม่ยายคนนั้นเหรอ
นี่กับแม่นี่กับลูกสาว
นี่ผู้ใหญ่แม่
น้องอายุเท่าไหร่จัน
อีแม่แล้ว 78
78
คนได้
อันนั้นก็
78แล้วได้70
76พี่กับน้อง โอ้
พอเป็นผู้พี่
มาเป็นพี่ ซื้ออายุตัวเองเด้อ
จ้า
ซื้ออายุตัวเองเลยเด้อ เพื่อวันนี้เอาเดี๋ยวเพื่อบอกให้ปู่ไปเข้าฝันมึงไหม
เอาสาธุหลวงปู่ไปเข้าฝันผู้ข้าในเด้อผู้ข้าอยู่พุ่นล่ะอยู่วัดบ้านไทยแห่หมู่ที่หนึ่ง
บอกชื่อจริงนามสกุลจริงแกยัง
แม่เขียวหน้าถมทอง
จะให้โชคให้ลาภก็ไปเข้า
ให้โชคไม่ทราบไม่ไป เป็นเรียนไม่โชคไม่ใช่ก็ไปบอกลูกหลานเด้อมื้อแลงไปพบตัวความฝันซะ ลูกหลานถึงมากินมาทานนำ
ครับจับลูกปิงปองให้สัก3ลูกได้ไหม
ใช่หรือ
นั่น เดี๋ยวคุณยาย
ปู่จะให้ลูกหลานมีโชคมีชัยแต่ลูกหลานมีโชคมีชัยลูกหลานก็สิมากินมาทานนำ
มาไหว้พี่มา
มาไป
เอา คุณยายอายุ78นะครับเนาะ
70
ฟึบเลขแรกมาแล้ว เลขอะไรยาย
เอา3ลูกดิ
เลขนั้นเลขอะไรจับได้
3
3เอาใส่ไปคืน เอา3
เอาอีกบ่
เอาใส่ก่อนใส่ไปคืนก่อน ใส่ลงไป ฟึบเขย่าเขานี่ เอา อีก
คือบ่จุดมาให้หมู่แม่เนี่ยล่ะข่อยลูกบ่ได้
ครับ
ไม่ได้เสากัน
นี่นะ
5
5
5เอาอีกตัวหนึ่ง
เอาแม่
ฟึบ
เอามาหาผู้คือกำลังอดีใช่ไหมหัวเขา
5 3
นี่เลข3เลข0
เลข0 3 0 5 3เป็น0เฮ้ย3เป็น8ก็ได้นะแม่เนาะ5 3 0
ตัวไหนล่ะต้นแล้วอะไรตัวไหน
5 3 0
ที่แรกแล้วตัวไหน
ใช่530นี่แหละ
เลข3
ที่แรกไหม
นั่นล่ะ
นี่
3
350บ่
จ้า
เอาไปเยอะเลย
350คุณยายชื่ออะไรนะ
แม่เขียว
ชื่อจริงนะ
แม่เขียวหน้าถุงทอง
เดี๋ยวให้ปู่ไปย่ำอีกทีในฝันเด้อ
จ้ะ
บอกให้ปู่เข้าไปเข้าฝันนะถ้าถูก ห้าเป็น
นอนอยู่หน้าพุ่นเนี่ย
ฮะ
แม่เพิ่นนอนอยู่หน้าพุ่นเนี่ย
นอนอยู่นะไปนอนให้อย่างนาบัดนี้
อยู่ปุ่นก็เลยนอนอยู่หน้า
นี่เลยครับเด็กของคุณยายเอ้ายายเอาไปปักซะ
โอ้ยมีสุขมีใส่ตรงนี้ โอ้ยลูกหลานก็สิมากินมาท่านค่ะ มา แต่ว่าไม่โศกไม่ใช่
ขอให้มีโชควันนี้เนาะ ยายวัย78 ปีเอ้า มันหมานมันหมาน
เพื่อจีเลยเป็นตัว78
78บ่
ตัวอายุ
<laughs> โอ้ยลูกยากเนาะ นะครับก็ บรรดา คุณยายเนาะ กลับมาขอโชคขอราบกับที่ตำหนักเรา โอ้เลขทูปนี่มาจากไหนเนาะ95ลูกทูปแปลกๆมีสี่เหลี่ยม เลขออกอะไร เลขออกอะไรลูก
พูดไม่ได้ค่ะ
เลขอาจารย์นอตตี้ออกไหม <laughs> พูดได้ยัง น้องอะไรนี่
มีย่าค่ะ
ยังพูดไม่ได้ ยังยกมือดิยกมือดิเรียกออกอะไรไม่เอาเลย
อาจารย์สวยๆจ้า
จ้า เลขออกไหมถามดิเลขอาจารย์นอตตี้ออกไหม
อาจารย์นอตตี้ไหมจ๊ะ
ออกไหมลูกพยักหน้าก็ได้เอ้า ออกไหม
ตัว
<laughs>
ยาย
เอ๊ะลูกพี่ผมไปไหนเนาะวันนี้ทั้งวันเลย พี่หายทั้งวันเลยวันนี้ อ่ะนะเป็นสีสันนะคุณยายเดินทางมาจาก มหาสารคามเฮ้ยไม่ใช่กาฬสินธุ์นะแต่จิตฝั่งนู้นนะ มาขอเลขเป็นครั้งแรกนะขอให้ ปู่ไปเข้าฝันด้วยครับเด้อปู่ตามคุณยายไปเข้าฝันด้วยนะ ยังไงก็เดี๋ยวจะมีมะขาม บายข้าวเหนียวข้าวเหนียวบายข้าวมะขามบ่นะห่อใบตองมาให้อย่างดีเลยเอา ส่วนที่คุณยายจับได้ก็คือ530 350 350 3เป็น8ก็ได้เอาขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ